สวัสดีครับ ก็วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอแจ้งข่าวอัปเดตโปรแกรมนะครับ วันนี้วันที่ นี่เท่าไหร่เนี่ย 22 กุมภาพันธ์ 2021 ณ ตอนนี้นะครับ เท่าที่ผมนะ ผมไม่รู้คนอื่นเจอเหมือนผมหรือเปล่า สินค้าบางรายการไม่สามารถกดปุ่มโพสต์ได้ กดปุ่มถัดไปอ่ะ คือกดไปแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ไม่มี pop-up แสดงว่ากดไม่ได้ เกิดข้อผิดพลาดอะไรไม่มีเลย คือกดไม่ได้ซะดื้อๆซะอย่างนั้นแหละ แต่มันจะเป็นบางรายการสินค้า อันนี้ผมต้องออกตัวก่อนว่าผมกำลังหาสาเหตุอยู่ นะครับ ผมกำลังหาสาเหตุอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ยังไม่รู้สาเหตุ แต่ผมได้ทำโปรแกรมออกมาใหม่ ไม่ใช่ทำโปรแกรมใหม่สิ อัปเดตโปรแกรมให้นะครับ ตอนนี้ ในคลิปวิดีโอนี้จะอัปเดตไป 2 โปรแกรม ก็คือโปรแกรมโพสต์ แล้วก็โปรแกรมต่ออายุประกาศ เพราะว่าตอนนี้โปรแกรมต่ออายุประกาศเนี่ย ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ล่าสุดสำหรับคนที่ใช้งานอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆพูดไปแล้วก็จะดูว่า มันจะเกิดปัญหาอะไรนะครับ ในวิดีโอนี้แหละที่คนกำลังเห็นอยู่เนี่ยตอนนี้มันโพสต์ได้อยู่ปกตินะครับ สิ่งที่อัปเดตใน วิดีโอนี้นะครับ ก็คือเอาโปรแกรมโพสต์ก่อน เดี๋ยวนะโปรแกรมต่ออายุประกาศก่อน โปรแกรมต่ออายุประกาศก็คืออัปเดตให้โปรแกรมกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้ไม่มีอะไร ก็แค่ก็คือกดปุ่มแล้วต่ออายุนั่นแหละเนาะ ส่วนโปรแกรมโพสต์จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมสักนิดนึงก็คือ1นะครับ เรื่องการอัพ โพสต์ประกาศนะครับ ถ้านะครับโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าโปรแกรมเขาสามารถโพสต์ได้ ผ่าน นะครับ โปรแกรมจะทำการคัดลอกหัวข้อประกาศไปไว้ในคอลัมน์ Z ให้ นะครับ ประโยชน์คืออะไร เวลาคุณต้องการแก้ไขประกาศ คุณจะได้คัดลอกข้อมูล Data ข้อมูล Data Post เนี่ยที่เป็นไฟล์เนี้ย นะครับ ไปใส่ใน โปรแกรม Edit เลย นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้า มันก็ต้องเข้าไปตรวจเช็คอีกนั่นแหละว่ามันมีคอลัมน์ไหนที่ข้อมูลไหนที่มันว่างอยู่หรือเปล่า นะครับ ถ้าข้อมูลไหนมันแถวไหนมันว่างอยู่ มันก็ต้องคัดลอกเอง แต่อย่างที่บอกคือ โพสต์ที่โพสต์ผ่านเขาถึงจะคัดลอกไปไว้ในคอลัมน์ Z คัดลอกคอลัมน์ A นะครับ หัวข้อแถวนั้นน่ะ ไปไว้ในคอลัมน์ Z ให้ นั่นหมายความว่าอะไร โพสต์ไหนที่มีการคัดลอกข้อมูลไปไว้ในคอลัมน์ Z แสดงว่าโพสต์นั้นโพสต์ผ่านแล้ว นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะ อีกส่วนหนึ่ง ก็คือ กรณีถ้าโพสต์ไหนโพสต์ไม่ผ่าน นะครับ ผมจะทำการคัดลอกข้อมูลไว้ให้ แยกไฟล์ไว้ให้ เพื่อที่คุณจะได้ไปทำการ modify ข้อมูลใหม่ นะครับ ปรับแก้ไข คือบางทีผมตอนนี้ผมอย่างที่ผมยังไม่ทดสอบก็คือ ทำการปรับแต่งเนื้อหา ปรับแต่งข้อความผมไม่รู้ว่าอาจจะมีข้อความไหนที่มันไปกระทบกับระบบหรือเปล่ามันทำให้โพสต์กดปุ่มถัดไปไม่ได้นั่นแหละ ก็ จะทำไฟล์แยกไว้ให้อย่างยกตัวอย่างเช่น ปึ๊บ อย่างตรงเนี้ย ในไฟล์ข้อมูลไฟล์นี้นะครับ มีไฟล์ที่โพสต์ไม่มีข้อมูลที่โพสต์ไม่ผ่านที่ชื่อว่า can cant ขีด post คุณสามารถคัดลอกไฟล์นี้ ผมลองคัดลอกไปเปิดที่อื่นนะ เอาไปเปิดที่ไหนดี สักครู่นะครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่คือข้อมูลที่ ไฟล์ล่าสุดที่ผมกำลังโพสต์อยู่นะครับ ยังมี 300 กว่าแถวนะปัจจุบันเนี่ยมันมีโพสต์ไม่ผ่าน คือกดปุ่มถัดไปแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอะผมเอามือเอาเมาส์ไปกดเองก็แล้ว ลองโพสต์เองก็แล้ว มันก็ไม่ คือไอ้โพสต์ที่เป็นเนื้อหาเดียวกันเนี่ย มันโพสต์ไม่ได้ มันโพสต์ไม่ติด นะครับ มันโพสต์ไม่ติด ตอนนี้มี 45 โพสต์ ก็เพื่ออะไรประโยชน์อะไรก็คือ ก็เราจะได้รู้ว่า อ๋อ ข้อมูลเหล่านี้มันเป็นข้อมูลที่โพสต์ไม่ได้นะ เราจะได้มาปรับแต่งเนื้อหาใหม่ มันมีข้อมูลไหนที่ผิดพลาดหรือเปล่า เสร็จแล้วเราก็คัดลอกข้อมูลเนี้ยทั้งหมดเนี่ยไปไว้ใน Data Post เหมือนเดิม เพื่อที่เราจะได้ repost ได้ นึกภาพออกไหม ในที่นี้เนี่ยในคอลัมน์ AA เนี่ยผมได้มีการบอกด้วยวันที่โพสต์ แล้วก็เวลาที่โพสต์ ที่โพสต์ล่าสุดนะครับ บอกไว้ด้วยว่าเกิดปัญหาณเวลานี้นะ อะไรเงี้ย ก็จะบอกไว้ให้ เขียนบอกไว้ให้ในนี้นะครับ ข้อมูลจะถูกก๊อปมาทั้งหมดนะครับ ข้อมูลจะถูกก๊อปมาทั้งหมด ส่วนข้อมูลใน Data Post เดิม เดี๋ยวผมเปิดไฟล์ให้ดู เดี๋ยวขอโพสต์นี่โพสต์ไปก่อน นะครับ ผมไม่รู้ว่าโพสต์ไอ้ Facebook มันสร้างเงื่อนไขอะไรมาเพิ่มเติมหรือเปล่า หรือว่าเราโพสต์บ่อยเกินไป โพสต์ถี่เกินไปหรือเปล่า ทำให้โพสต์ไม่ติดอะไรเงี้ย ถ้าใครทราบก็ลองแชร์ในคอมเมนต์กันดูนะ เผื่อท่านอื่นจะได้เอาไปปรับใช้บ้าง นะ ไม่รู้เราจะได้เห็นหรือเปล่าว่า สิ่งที่โพสต์ไม่ติดที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเป็นอาการแบบไหนนะครับ น่าจะเป็นนี่เห็นไหมฮะ ผมเอาเมาส์ไปกดนะ อย่างเงี้ย คือกดแล้วไม่ไปไหนเลยนะครับ กดแล้วไม่ไปไหนเลย โพสต์ไม่ได้ โพสต์นี้ก็คือโพสต์ไม่ได้เลย ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย กดแล้วก็ไม่ไปไหน ซึ่งไอตอนเนี้ยผมยังไม่รู้ว่าผมจะ ต้องไปปรับแต่งเนื้อหาอะไรหรือเปล่า แต่โดย structure ของโปรแกรมที่ผมวางแผนไว้ก็คือ ผมจะให้โปรแกรมมันปิดเบราว์เซอร์เลย ปิดเลยนะครับ แล้วก็ โปรแกรมเนี่ยจะทำการนับถอยหลังประมาณ 60 วิ นะครับ 60 วิเนี่ยคุณจะเห็นโปรแกรมนับถอยหลังเห็นไหม นับ 55 54จนถอยไปจนถึง0น่ะถึง1 0น่ะโปรแกรมเพิ่งจะเริ่มมีเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาใหม่แล้วก็ เขาจะไม่ repost โพสเดิมนะครับเพราะผมทดสอบแล้วโพสเดิมโพสยังไงก็ไม่ผ่าน นะครับ โพสยังไงไม่ผ่าน โปรแกรมจะทำการคัดลอกข้อมูลแถวเนี้ย ไปไว้ใน cannot นี่แหละโพสซึ่งตรงนี้คุณก็ต้องเอามา repost อีกทีหนึ่งอาจจะต้องมีการปรับแต่งเนื้อหาอะไรก็ค่อยว่ากันไปเดี๋ยวผมทดสอบของผมก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น เรา เนื้อหาที่โพสไม่ผ่านเนี่ยจะถูกเก็บเอาไว้ในนี้ นะครับจะถูกเก็บเอาไว้ในนี้ แล้วโปรแกรมจะทำการโพสเนื้อหาในแถวถัดไป นะครับทีนี้ไอ้แถวถัดไปที่บอกผมเปิดตรงนี้ให้ดูก่อนผมคัดลอกมาเปิดใน อีกเครื่องหนึ่งนะ ปึ๊บ ข้อมูลผมอาจจะสับนั่นนิดนึงนะฮะ พอดีแถวนี้ผมเป็นลิงก์สินค้าที่ผมดึงมาเนาะ ก็ ในคอลัมน์ Z เนี่ยซึ่งเดิมทีเนี่ย มันเป็นคอลัมน์ เดี๋ยวนะครับ ไม่เป็นไร ในคอลัมน์ Z ทำไงดีปึ๊บ คุณจะสังเกตเห็นไหมครับ ทำไงให้เห็นดีเนี่ย ตัวนี้มันออกมา ใครเคยใช้ Excel บ้างเอ่ย <laughs> ไม่เป็นไร อย่างนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆสังเกตคอลัมน์ Z นะครับมันจะมีหัวข้อประกาศที่เราเคยโพสต์ไปแล้วและโพสต์ผ่าน แสดงอยู่นะฮะนั่นหมายความว่าอะไรไอ้แถวนี้มันโพสต์ไม่ผ่าน นะครับไอ้แถวนี้มันโพสต์ไม่ผ่านเห็นไหม ที่มันเว้นอยู่เนี่ยมันโพสต์ไม่ผ่าน หัวข้อตรงนี้ก็คือหัวข้อเดียวกับหัวข้อคอลัมน์ A นี่แหละ นะครับ ทีนี้เวลาคุณจะเอาไฟล์นี้ไปไว้ในโปรแกรม edit ประกาศซึ่งตอนนี้ยังเป็นโครงสร้างเดิมอยู่เนี่ยคุณก็เอาไปวางได้เลยแต่ก่อนจะวางก็เข้ามาเปลี่ยนจะเปลี่ยนหมวดหมู่จะเปลี่ยนรายละเอียด จะเปลี่ยนตำแหน่งรูปนะครับรูปเนี่ยคือถ้าจำนวนรูปไม่เท่ากันโปรแกรมถึงจะทำการ re-upload ใหม่นะครับ จะเปลี่ยนจังหวัด นะครับจะเปลี่ยนหัวข้อหรือราคาก็เปลี่ยนไปทั้งหมดเนี่ยแล้วแต่คุณจะเปลี่ยนเสร็จแล้วก็คัดลอกไฟล์เนี้ยไปไว้ในโปรแกรม Edit Post Edit Marketplace นะครับ โปรแกรมก็จะทำการแก้ไขตามไฟล์ Data Post นะครับ โดยการอ้างอิงจากคอลัมน์ Z นะครับ ถ้ามีหัวข้อไหนที่ตรงกัน เขาก็จะดึงแถวแถวเนี้ย นะครับ ไปโพสต์ ใหม่ ไปตรวจสอบไปเทียบเคียงนั่นแหละ ถ้ามีข้อมูล คอลัมน์ไหนที่ไม่ตรงกัน โปรแกรมก็จะทำการ repost เขาเรียกอะไร ลบของเดิมออก แล้วก็พิมพ์ข้อมูลใหม่เข้าไป เป็นข้อมูลที่อัปเดต นะครับ ส่วนของโปรแกรม Edit Post เนี่ยย้ำอีกทีนึงนะครับ ถ้าใครที่ต้องการ เขาเรียกอะไรนะ แก้ไข ให้โปรแกรมแก้ไขโดยการอ้างอิงไฟล์ Data Post เนี่ย นะครับ จะต้องมีการตั้งค่าดังนี้นะครับ อันนี้แวบไปหาโปรแกรม Edit Post สักนิดหนึ่ง1 Based on Data Post เนี่ย คุณต้องตั้งให้เป็น 1 นะครับ ต้องตั้งให้เป็น 1 แล้วเอาไฟล์ Data Post เนี่ยมาวางไว้นะครับ มาวางไว้ในนี้นะครับ ซึ่งไอ้ไฟล์ Data Post เนี่ยในคอลัมน์ Z ต้องมีหัวข้อประกาศ ซึ่งของใหม่เนี่ยโปรแกรมมัน Copy ให้ใช่ไหม แต่ถ้าใครยังใช้ของเก่าอยู่คุณต้องคัดลอกคอลัมน์ A เนี่ยมาไว้ในคอลัมน์ Z เสร็จแล้ว คุณต้องการแก้ไขคอลัมน์ไหนตั้งแต่คอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ Y เนี่ย นะครับ ต้องการแก้ไขคอลัมน์ไหนเนี่ยคุณก็แก้ไขไป นะ จะแก้ไขหัวข้อประกาศ จะแก้ไขราคา จะแก้ไขหมวดหมู่ จะแก้ไขรายละเอียดประกาศนะครับ รูปนะครับ จังหวัดก็แก้ไขไปนะครับ แก้ไขตามที่คุณต้องการ ถ้าคุณไม่แก้ไขแล้วคุณคัดลอกไฟล์นี้นะครับทั้งหมดเนี่ย ถ้าคุณไม่แก้ไขเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะทำการคัดลอกไว้ในคอลัมน์ Z แล้วก็ตาม ถ้าคุณไม่แก้ไขข้อมูลที่คุณต้องการแก้ไขเนี่ย โปรแกรมมันก็ไม่แก้ไขอะไรนะครับนะ สมมติว่าสิ่งเดียวที่เขาจะแก้ไข สมมติว่าเขาสแกนเจอแล้วคุณ เป็นเจอคำว่าสุ่มในจังหวัดเนี่ย <coughs> โปรแกรมก็ทำการสุ่มจังหวัดให้เท่านั้นเอง แต่กรณีถ้าจังหวัดเนี่ยจะเป็นสมมติว่าคุณโพสต์ที่กรุงเทพมหานครกรุงเทพเนาะ แล้วในคอลัมน์นี้ก็ยังเป็นกรุงเทพเหมือนเดิมเนี่ยเขาโปรแกรมเขาสแกนเจอว่ามันข้อมูลมันตรงกันเขาก็ไม่แก้ไขให้ นะฮะมีเคสเข้ามาหาผมเยอะมากเลยนะครับ ว่าโปรแกรมไม่ยอมแก้ไขอะไรก็คุณคือคุณ ตั้งให้เขาอ้างอิงตามไฟล์ Data Post แล้วนะครับ แล้วคุณไม่ได้แก้ไขข้อมูลในไฟล์ Data Post โปรแกรมมันเปรียบเทียบข้อมูลทั้งสองฝั่งทั้งเว็บไซต์และไฟล์ Data Post เนี่ยข้อมูลมันตรงกันมันก็ไม่แก้ไขมันก็แค่ข้ามการอัปเดตตัวนั้นไป ไม่ได้มีการแก้ไขอะไร นะครับ ดังนั้นถ้าคุณมองว่าคุณไม่ได้อยากแก้ไขพวกนี้หรอก ไม่อยากให้โปรแกรมมาแก้ไข เปรียบเทียบข้อมูลในนี้นะครับในไฟล์ Data Post สุ่มแค่จังหวัดก็พอ หรือแก้ไขข้อมูลจังหวัดก็พอเนี่ย คุณไปตั้งค่าใน based on data post ให้เป็น0ซะแค่นั้นเองนะครับ โปรแกรมก็จะเข้าโหมดการแก้ไขแบบสุ่มจังหวัด นะครับ แล้วถ้าคุณบอกว่าไอ้สุ่มจังหวัดเนี่ย ผมไม่ต้องการไปที่จังหวัดที่ผมไม่ต้องการหรืออะไรเนี่ย ก็ data post เนี่ย คุณก็เข้ามาแก้ไขซะ ไฟล์นี้นะครับ มันจะรวมทุกอย่าง จังหวัดที่อยู่ในที่ผมพยายามหามาได้เนาะมันจะรวมไว้ในนี้หมด คุณต้องการจังหวัดไหน คุณก็เข้ามาแก้ไขในที่นี่นะครับ แต่ละพื้นที่เนี่ยจะคั่นด้วยคอมมานะ สังเกตดีๆนะครับ แต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะคั่นด้วยคอมมาคุณก็ต้องคั่นด้วยคอมมาเหมือนกัน นะครับ นะ ก็แก้ไขตามที่คุณต้องการเลย อันนี้ก็แวบมาที่ edit นะครับ edit นี้สักนิดนึง ก็ <coughs> มันก็มีเท่านี้นะครับ ในส่วนของโปรแกรมอัพไอโพสต์ประกาศนะ ที่อัปเดตล่าสุด นะครับ โปรแกรมที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกวิดีโอหนึ่งก็ ครั้งนี้จะมี 2 คลิปเนาะ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งคือโปรแกรมmodify หรือโปรแกรมแก้ไขรูปภาพนั่นแหละ ที่เคยรับปากไว้คือสังเกตนะว่าผมพยายามจะทำในสิ่งที่ผมเคยรับปากเอาไว้ไล่ไปเป็น step step เนาะ ตอนนี้ก็มาถึงในส่วนของโปรแกรม แก้ไขรูปภาพ นะครับ ก็ จะเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือ ตัวนี้เนี่ยมันจะมาช่วยให้เราทำการแก้ไข ปรับแต่งรูปภาพ เดี๋ยวผมไป ดูลงรายละเอียดอีกวิดีโอนึงดีกว่าเนาะแล้วค่อยว่ากันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ในการอัปเดตโปรแกรมก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดและติดตั้งใหม่ หรือจะเป็นโหลดเป็น patch ไปลงก็ได้นะครับ ก็ลองดูเนาะถ้าโหลดลงเป็น patch ไปลงแล้วมันทำงานไม่ได้ก็คือลบไฟล์เดิมออก ลบโปรแกรมเดิมออก วิธีการลบก็คือคลิกที่โฟลเดอร์โปรแกรมนั่นแหละแล้วกด delete เลยนะ อย่าลืม backup ไฟล์ข้อมูลของเดิมไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ backup ไว้เดี๋ยวข้อมูลหายไปแล้วจะยุ่งนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหม มันขึ้นถ้ามันขึ้นจับเวลานี่แสดงว่ามันกดปุ่มไม่ไปอีกแล้ว นะครับ ผมยังหาสาเหตุอยู่เนาะอันนี้ก็ใจเย็นๆกันหน่อย ตอนนี้มันกดอะไรก็ไม่ได้ มันกดไม่ไป มันโพสต์ผ่านมาบางโพสต์ หรือผมทำการโพสต์ถี่เกินไปก็ไม่รู้ แต่ผมตั้งเวลา นานมากนะของผมอะ <coughs> 120 เลยนะครับ ซึ่งถ้ารวมกับระยะเวลาในการโพสต์ข้อมูลแล้วเนี่ย มันน่าจะร่วมๆ2 นาทีขึ้นน่ะต่อโพสต์อะนะ มีแน่นอน 2 นาทีขึ้นต่อโพสต์ของผมเนี่ย นะครับอาจจะถี่เกินไปสำหรับ Facebook ก็ได้มั้งมันเลยไม่ยอมให้เรากดนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมก็เอาข้อมูลนั้นนะมารวมไว้ที่นี่หมดแล้ว คุณจะได้ทำงานสะดวกสะดวก นะ คุณก็เอาข้อมูลเนี่ยไปปรับแต่งแก้ไขเสร็จแล้วค่อยๆเอามา rename ไฟล์ซะให้เป็น datapost.xlsx แล้วก็รันโพสต์ใหม่อีกทีหนึ่งนะ ก็จะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับ จบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกด Follow นะครับ กด Follow แล้วนะอย่าลืมกดให้เป็นรายการโปรดด้วยเพื่อไม่พลาดอัปเดตโปรแกรมไม่พลาดการ แชร์ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโปรแกรมการสร้างเครื่องมือต่างๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ